คนแล้ววะนี่ ว่าเวลาคนแล้วเด้อครับนี่คนหมอลาคนว่าเจ็บสมมันว่า
ท่านเขาขอเปิดโทรบ่ยังไงเขาไปแล้วเด้อ
อืม เดี๋ยวทำหานะผู้ใดเป็นคนคน
ไปตักต้มแม่แน่น่ะนะ
เดี๋ยว ไปตั้งแต่เลี้ยงมาอยู่บ้านนะ
อ่ะท่านตักตัวไหมเลย นี่กำลังคนนะครับเลยลาบสูตรโบราณมันว่าสูตรเสียสม เชฟสมมันว่า เชฟสมกับเชฟหัน โอ้ยเชฟหันเราฝักแซ่บกว่านี้เลย ฝักอะไรอ่ะ
ผมสรุปว่าต้องห่วงบอกตอนนี้
เอา มาพริกห้อยนะครับมาพริก
ป้าขนาดย่างใส่ผงชูรสเกือบเบิดผูกเนาะ
เอาพริกห้อยครับพริกห้อย
กูบอกได้ว่าซ้อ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 
ขวาตัว
พริกห้อยครับ เอาเขาหัวครับ เขาหัว สองทับพี่ผมว่าหัวไม่ไม่หอมหอม
อืม ไม่หอม มึงรถใส่ปะ
ขาดไม่ได้ครับผมส่งขายไม่ได้เลย ใช่ละ
พี่คุณ
อ่าผมส่งเลย ขาดไม่ได้ครับผมว่าครับ นี่ละ ซองละสองบาทใส่สามซองครับซองละสองบาท หนึ่ง
ปลาต้นละสองบาทไปสามช่วง
ท่านมีสปอนเซอร์คือกับสิติดให้นี่
ช่วงห้าบาทบ่พอมือหมดครับ
โอ้ ผมว่าซองละสองบาทสามซองครับนี่ เอาคนครับคนคน
อันนั้นพักไปบ่ได้เลยนะ
ไปแฮะ เขาลงมาเลย
บัวบัวมันไม่หันละมาเสี่ยงคนดื้อเสือ
เฮา
หมอต้มมาแล้วครับสวยต้มมาแล้ว ใกล้ถึงเวลาสมควรแล้วครับเอาซี่มึงครับบัดนี้คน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 ซี่มึงครับว่า
คนเลยคนเลย
คือโฆษณาเขาเป็นไงเจี๊ยบสม
สมสมสม
แต่มัน มันเศร้าเฮาไป
เป็นไงเป็นไง
เอามันออกมาหน่อย
เดี๋ยว
แก้วออกมาแก้ว
เอิญปวกมากินข้าว
มาขึ้นมา
ไปหาที่มึงแก้วอ่ะมันแก้วอ่ะ
เอ้ยเอา เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวมันยังไม่แจ๋วเอาดิ
เอาซี่มึงครับ
เจ็บปะ
โอ้ตักเป็นบ่เคยถนัดเนาะทางขวาเนาะไม่เป็นทางซ้ายเนาะ
อืม โอ้ยใส่ว่ะ
เชียมหันเนาะถนัดทางซ้ายครับตักอยู่ขวาอยู่เสียบบ่นี่
ใส่ใส่ที่ดีเนาะนี่เนาะ
นี่เด้ลายแต่ดูดวดนะ
อืม
มาแล้วครับบ่อต้มครับ
แต่ว่าตัวมึงเริ่มใส่ไหนจ้ะ
บ่อต้มครับ ใส่หัวนกเรียบร้อยแล้วครับ
ไปแล้ว
คืนนี้ขี่นอนยิ้มเบิดขึ้นแล้วครับนี่
โอ้ยอะไรกัน
มีตูปลา
ว่าก็ว่าเป็นบ้าเลยนอนยิ้มเบิดขึ้น
ยังวะ
นัวครับหาเตรียมน้ำไปแล้วขายบอลเราดิ
อันพอดีมันมาสวมพอดีมันมา
เอาโอเคไหมครับนี่โอเคไหมครับนี่ เอาคนคนเจียมันคน ทางซ้ายเลยทางซ้าย
คือว่าคือว่าคือว่าว่ะ
อืมคือคือ โอ้ มันแฟนอาร์เซนอลตอนนี้
มา
เสียเขาว่ะเสียเขา
อืม เมืองเมืองเก็บไว้คนในเมืองเนี่ยเก็บของแท้
เออมันคืออะไรโอ้เนาะ
เอินปูไป เอิ้นแล้ว
น้องบอล
อย่าเห็ดอย่าเห็ดมานั่งกินดีๆเราฝากของเมีย
เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราได้รับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวนะครับกับคืนนี้
บ่จางอยู่ครับเพราะตอนขั้นห้องใส่เกียร์เข้าไปแล้ว
พอได้อยู่ดี ที่เข้มไรเด้อล่ะ
ลาบนี้เขาอยู่ว่าใส่น้ำปลาเลยครับเพราะว่ามันหยิบตัดรสชาติไว้แล้วเพราะใส่เกียร์ครับบ้านเขา
เนี่ยใส่เกียร์
เกียร์ผงชูรสผงชูรสซองละสองบาท ซองละสองบาทสามซอง
มันน่าสนใจจังเนี่ย
เป็นไงเชฟสม
ผ่าน
แก้ววะ
เดี๋ยว
เอาผักมาใส่
อันนี้คือยังบ่
เอานี่เนาะสปอร์ตเนาะ
สอดไปบักเมีย
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ไหนเฮ็ดจีวีก็เลยเงนตะเล็บปากกานี่
เฮนอันนี้เฮนอันเฮนข้าวเหนียวออกจากมือ
บ่ได้ตัดบ่ได้ตัดตะเกีย
อันนี้มีตะเล็บปะตองนะครับนี่มีตะเล็บปะตองครับเขียวเห็นล้วนๆครับ
เอากินที่นี่
ไปตัดไปตัดต้นได้ใครประเติดจ้ะ
สักไว้ ตอนเลยสดๆเลยลงเลย
เอาไปลงขึ้นไปก้อนนี่เนาะ
ไอ้ซอสไหม
มาแล้วครับอ้ำมามาดิ เอาอ้ำมามาดิอ้ำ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 
ไม่ได้กินโดนเลยดิ ลาบเป็ดนี่
เอาบริคนมันเสร็จตัวครับเพราะว่าเขา เขาคนไปแต่ทิศเขาคันไปแต่คลิป
เอาหนีไป
คลิปที่เดียวแล้ว มันเลยเป็นต้นมานี่คนอย่างเดียวแกเพื่อเขาเลยวงโยนไหล
อันนี้
โอ้บนน่ะเดียดแดงใจไว้ครับมันนี่ เดียดเป็นน้ำมันเมียงแล้วมันเป็นยาเด้เขาว่าจะว่ายายังบอกว่าดีแต่เขาว่า จะมาตัวเลยมุ
นี่ละพอดีเนาะ
พอเกี่ยวเลยพอเกี่ยวเลยเอาเอา
โอ้ยเนาะ
เอาโอเคเลยครับมันนี่จัดจานเนาะจัดจานมานี่จัดจานจัดจาน
ต้องหาของกิน
โอ้เนี่ยแดงใจไว้นี่อาหารพื้นบ้านเนาะ
ได้ไว้
อันนี้ก็อาหารพื้นบ้านด้วยกันนี่ครับนี่ อาหารพื้นบ้าน
ขาดเหล่าขาวอ่ะ
เอาซุปกัน
ก็มันต้องกินกับดอกขาวด้วยครับนี่มันนี่เข้ากัน แต่เมื่อนี้ดอกขาวเพราะว่าราคามันเบิดเพราะว่า
หมดเลย
เป็นไงครับน้องระบอด
แซ่บครับ
แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
ไม่ได้เกินกันนะไม่ได้เกินไหม
Very good.
สู้เหนียวน้
สุนีสุนีไม่ได้เกินเลย
Very good.
เออ ครับน้องสปอร์ตเขาก็ว่าไม่ได้เกินครับ
กินบ่
ขันมันว่าแซ่บก็คือแซ่บครับขันมันว่าบ่แซ่บก็คือบ่กินเลยครับอย่างนี้เลยเตะกล้องเขาหอดกล้องเขาเราเนี่ย เอาโอเคครับผมติดตามคลิปต่อไป
หน่อย